สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเรามีรถเล็กเคคาครับคันนี้เป็น ไดฮัตสุครับมานำเสนอกันนะครับนะเป็น Daihatsu Mira นะตัวคูเป้ครับคันนี้เป็นสองประตูครับด้านหลังคล้ายๆตู้นะครับนะ ก็รถคันนี้เป็นรถปีหนึ่งเก้าเก้าสองครับ นี่เป็น รถมือเดียวนะจากป้ายแดงครับคันนี้เจ้าของลงรายละเอียดไว้ว่าเครื่องเป็นตัวคาบูครับแปดร้อยห้าสิบซีซีครับเป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ วิทยุเทปเดิมโรงงานครับฟัง เอฟ เอ็ม ได้นะครับนะ ภายในใหม่ครับสะอาดนะครับแอร์เย็นครับ ระบบไฟติดครบนะครับนะเครื่องช่วงล่างพร้อมใช้งานครับ ล้อกระทะเดิมครับนี่ ฝาปิดดุมครบครับคันนี้ภาษีไม่ขาดนะครับเอกสารครบพร้อมโอนนะราคาเจ้าของตั้งไว้ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเจ้าของขายเงินสดนะครับนะ ก็ รถคันนี้สามารถดูได้อยู่กาญจนาภิเษกนะครับนะใกล้เดอะมอลล์บางแคครับใครสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของรถไปได้ผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเช่นเดิมเลยนะครับนะ ก็มีเบอร์โทรไว้ให้ในนั้นครับนะถูกใจไงก็แนะนำ ให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลอง test ดูก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับนะเพื่อความสบายใจครับ รถเล็กๆแบบนี้ครับขับขี่ง่ายคล่องตัวครับหาที่จอดง่ายนะครับนะ แล้วก็ ถ้าถามเรื่องความประหยัดน้ำมันนะผมว่ามันก็ ไม่ได้ประหยัดอะไรมากนะก็พอๆกับรถใหญ่ครับเพราะว่ารถเล็กแบบนี้นะจะค่อนข้าง รอบจะค่อนข้างจัดนิดนึงนะครับนะ ก็ถ้ามองว่ารถเล็กจะประหยัดน้ำมันก็อาจจะไม่ได้ประหยัดน้ำมันซะทีเดียวแหละครับนะเพราะว่า เครื่องยนต์เขาไม่ได้ใหญ่นะครับรอบบางครั้งนี่มันอาจจะสูงนะครับมันก็เลยทำให้ ไม่ได้กิน ไม่ได้ประหยัดน้ำมันเยอะแยะอะไรมากมายครับสำหรับอันนี้คือใช้ส่วนตัวนะครับ นะแต่ก็ถือว่าเป็นรถที่อะไรยังพอหาง่ายนะครับนะแล้วก็อะไรไม่แพงครับพอหาได้ครับเพราะว่าคนยัง นิยมเล่นกันอยู่นะครับนะอันนี้ก็เอาไว้เป็นข้อมูลเบื้องต้นในการตัดสินใจแล้วกันครับใครชอบรถแบบนี้นะ อ่าอยากจะได้เอาไปแต่งก็ได้นะคนบางคนนี่เอาไปแต่งนี่สวยเลยครับลงล้อนะโหลดเตี้ยอะไรประมาณนี้ครับทำเครื่องเหมือนรถของเล่นนะครับนะก็ แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลแล้วกันครับเจอก็นำมาชี้เป้าให้แล้วกันนะเผื่อใครหาอยู่ครับรถแนวนี้ตาม ศูนย์ตาม เต็นท์ไม่ค่อยมีนะครับนะสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ลองดูแล้วกันครับโอเคสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ